อ่ะหนูเปิดไมค์หมดแล้ววันเนี้ย
อ่ะได้ยินเสียงชัดไหม
เย่
ชัดค่ะ
ชัดเนาะ โอเคก็มาคุยกันต่อเนาะเพราะว่าเราคุยกันเรื่องว่าเราได้แล้วว่าเป็นตลาดตลาดหัวเข้ใช่ไหมแล้ววันนี้เราก็มาลงในระดับโครงสร้างเนาะที่อาจารย์สอนวันนี้ก็คือมีเรื่องเหตุการณ์ใช่ไหมอีเวนต์แล้วก็แบบที่ต้องใช้โครงสร้างที่ต้องใช้แล้วก็ตัวโมเดลเนาะว่ากรอบความคิดเราอะเป็นยังไงบ้างก็ว่าเราคุยเป็นเรื่องตลาดหัวตะเข้ใช่ไหม
อืมอืม
ใช่
ใช่
คราวนี้เรามาเจาะลึกเนาะว่าเราจะหาอะไร support เราดีว่าให้มันถึงจะแบบว่าที่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็มี impact จริงมีผลกระทบจริงแล้วก็สามารถทำได้จริงเนาะซึ่งเราก็แยกย้ายกันไปหาข้อมูลมาใช่ไหมพวกงานวิจัยต่างๆก็แต่เราค่อยๆไล่ระดับเนาะจากอันแรกคือเรื่องระดับเหตุการณ์ใช่ไหมว่าไงบ้างในระดับเหตุการณ์ของโครงสร้างไอซ์เบิร์ก
อืมถ้า
เรามองว่าคืออะไรบ้าง
อ่า
ไล่จากอันแรกเลย ก็คือระดับเหตุการณ์ อิเวนต์ ใช่ไหม สิ่ง จริง ๆ สิ่งที่เรามองเห็นแต่แรกอะ ก็คือ
อืม
คุยตรงกันตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วว่า จุดที่เรามองตรงกันน่ะ คือควรจะต้องมีการติดตั้ง คิว อาร์ Code ในจุดสำคัญของชุมชนตลาดหัวตะเข้
อืม
เพราะว่าจริง ๆ อันเนี้ยก่อนที่เราจะไปหาข้อมูลวิจัยมา เราอะมองภาพเดียวกันว่า การไปตลาดหัวตะเข้มันเป็นอะไรที่แบบ คือมันดูบาง
สเปซสปะ
ใช่ มันสะเปะสะปะ เรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมันมี มันมีคุณค่า หรือว่าวิถีอะไรที่มันสอดแทรกอยู่เยอะมาก
ซึ่งสิ่งสิ่งที่ที่ที่อะไรที่กำลังพูดอยู่คือเราพยายามจะเรียบเรียงข้อมูลใหม่เนาะจริงมันมีข้อมูลอยู่แล้วแหละถูกไหม
อืม ใช่
แต่แค่ว่าข้อมูลมันไม่ได้เรียบเรียงเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ เป้อะคิดว่า แบบ มีการติดตั้ง คิว อาร์ Code ในจุดสำคัญของชุมชนตลาด ชุมชนหัวตะเข้ว่า พ็อยนต์นี้มีอะไร อีกจุดหนึ่ง พ็อยนต์หนึ่งใกล้เคียงกันมีอะไร ให้คนที่เข้าไปอะสามารถ นอกจากประโยชน์ของการเช็กอิน ถ่ายรูปอะ เรามองว่ามันมีคุณค่าในเรื่องของการท่องเที่ยวซ่อนอยู่ ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นอาชีพ หรือว่าเพิ่ม รายได้ให้กับคนในชุมชนได้อย่างแท้จริง เป็น เป็น เอาจริง ๆ มองเป็นภาพการกระจายรายได้ด้วยอะ ไม่ใช่แค่เชิงท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยว
อืม
คือมันอยากให้มันเป็น two way อะ ได้ทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ย ชุมชนแบบกระจาย ได้ทั้งหมด อะไรประมาณนี้ สอง ก็คืออยากให้นักท่องเที่ยวอะได้แบบ แล้วทุกคนที่สนใจได้สแกน คิว อาร์ Code เนี้ย เพื่อเข้าใจถึงแผนที่ชุมชนในรูปแบบดิจิทัลจริง ๆ อืม แล้วก็ระบบ ตลาดหัวตะเข้อะ ไม่รู้ซ้ำว่าห้องน้ำไปยังไง แล้วมันก็จะเก็บ เป็น กลายเป็นแบบเดินไปเรื่อย ๆ อ้าว ไม่มีอะไรแหละ กลับ อะไรอย่างเงี้ย มัน มัน ใช่ ซึ่งทั้งที่จริง ๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นมาก ๆ แล้วจุดตรงนั้นก็คือแบบจุดซื้อตั๋วล่องเรือ ซึ่งจริง ๆ ตลาดหัวตะเข้อะ ทั้งเส้นทางที่เป้เดินไปมันมีแบบห้องน้ำตลอดเลย
อืม
แต่เป้ไม่รู้เลยว่า เป้อะจะลงเรือแบบเขาอะเรา
เราต้องไปขึ้นที่ไหนอะไรอย่างงี้ปะซื้อตั๋วยังไง
เราจะต้องไปยังไง ใช่ แล้วจุดลงเรือเนี้ย กิจกรรมนอกจากลงเรืออะ มันเพราะว่ามันมี
มีอะไรบ้าง
อีกเยอะมาก อือ ๆ แค่มากกว่าการไปลงเรือพายเรือเล่น ใช่ แล้วก็ แล้วก็จุดที่พี่นนท์พูดมาเนี่ย เป้ชอบสุดเลยก็คือ Learn Learn to earn หรือ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่
อ๋อ learn to earn ก็คือเราพยายามเรียนรู้เพื่อสร้างอาชีพแหละสร้างสร้างรายได้
อืม จุดเวิร์กช็อปและกิจกรรมอาหารพื้นถิ่นอะ ซึ่งมัน มันเก๋นะ เป้มองว่าแต่ละจุดอะ อันเนี้ยคือไปคลองลัดมะยมมา แบบว่าทุกคนเคยได้ยินตลาดคลองลัดมะยม
อืมเคยไม่เคยไป
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนอะมันเป็น มันไม่มีอะไรเลยอะ แต่เขาอะใช้นวัตกรรม คิว อาร์โคด แล้วก็เอาแบบ
ให้มันเข้าให้อารมณ์ให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ชาวบ้านตรง ใช
ให้เห็นภาพมากขึ้นอืม
่ ใช่แล้วเป้รู้สึกว่า ไอ้ ไอ้ ไอ้ตรงจุดที่เป้ย่อยมา อย่างเงี้ย ถ้าผู้ใช้งานสามารถรีวิว แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็ข้อเสนอต่าง ๆ ได้อะ มันจะเป็นเหมือนการเชิญชวนให้คนที่สนใจอะไปในจุดต่าง ๆ เดียวกัน คือเราไม่ได้บังคับว่า เฮ้ย ยูลิสต์ ห้า ลิสต์เนี้ย ยูต้องไปให้ครบนะ แต่ถ้ายูสนใจอะไรอะ ยูก็ไป ซึ่ง อะ อย่างเช่น เรา สี่ คนเราอาจจะชอบอะไรไม่เหมือนกัน นี่สมมุติว่าเป้ไม่ชอบเวิร์กช็อปเลย
อืม
เป้ก็ไม่ต้องไป แต่เป้ชอบเที่ยวเป็นสายแบบลุย ๆ เฮ้ย อยากพายเรือ อยากไปดูกิจกรรม เป้ก็ไปตรงจุดนั้น ซึ่งมันน่าจะแบบน่าสนใจ แล้วก็ระบบเนี้ยมันจะเป็นบันทึกข้อมูลผู้ใช้งาน
อืม
เช่น วันเวลาการใช้งาน เพศ และช่วงอายุ
อ่ะมันตอบ
ให้มันได้แบบเห็นภาพว่า เออ มันตอบโจทย์กับอะไรมากที่สุด อันเนี้ยจะเป็นแบบระดับเหตุการณ์ที่เราแบบมองได้ผิวที่สุด
อืม
ก็น่าตอบโจทย์เพราะว่าอย่างนี้บอกนี้เรื่องสถานที่สำคัญเนาะจุดเรือจุดอาหารจุดเวิร์กช็อปจุดท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็จุดถ่ายรูปก็มีการเก็บเพราะนั้น
อืม อืม
Database หลังบ้านเพื่อจะดูว่าจะได้วิเคราะห์ต่อไปว่าเฮ้ยมีคนอายุเท่าไหร่เยอะไหมเพศชายเพศหญิงคนไทยคนต่างชาติแล้วก็มีที่
อืม
อืม
ขวัญบอกเนาะขวัญบอกว่าน่าแบบ
ใช่ใช่
ที่แบบมีวิจัยที่ขวัญบอกมาแบบแบบมา
ใช่ เขาไปหาวิจัยมา มันเป็นวิจัยของมหาลัยรังสิตทีเนี้ยมันเป็นเรื่องแนวทางการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสะท้อนอัตลักษณ์ตลาดหัวตะเข้
เดี๋ยวนะ
ทีเนี้ยจากที่สรุปมามันจะเป็นเอ่อคนที่ไปเที่ยวอ่ะจะรู้จักเป็น
อืมอืม
feel แบบว่าเอ่อวัฒนธรรมหรือว่าแบบเอ่อเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยเขารู้จักแล้วแต่ทีเนี้ย
อืมอืม
เออเขาก็อาจจะรู้จักผ่านเอ่อประวัติศาสตร์หรือว่าใน map ในแผนที่อะไรที่ในตลาดอะมีแต่แต่ว่าไอ้คะแนนที่น้อยที่สุดอะมันจะเป็นด้านเกี่ยวกับความสะดวกสบายก็เลยเออก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำ
อืม
คิว อาร์ เนี้ยมันก็จะช่วยแบบว่าพัฒนาหรือว่าแบบเออส่งเสริมในในวิจัยเรื่องเนี้ยที่เขาไปหามามันก็จะได้แบบพอมี คิว อาร์ ปุ๊บใช่ไหมพอเราสแกนอะมันก็จะขึ้นเลยว่าเฮ้ย ห้องน้ำนะอยู่ฝั่งนั้นเออเราจะไปแบบเหมือนของเป้ใช่ไหมที่เป้บอกว่าเป้ไม่รู้ว่าจะไปซื้อตั๋วลงเรือตรงไหน
อืม
อ่ะพอสแกนปุ๊บมันก็จะมีเป็นบอกเลยว่าแบบอ่ะจุดลงเรือนะเราต้องเดินไปทางนี้ใครอยากเวิร์กช็อปอ่ะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะน่าจะแบบว่าไปไปช่วยกับไอ้วิจัยเล่มเนี้ยน่าจะได้อยู่ที่เขาไปสำรวจมา
อืม
อืม ของเป้อะเจอมาเหมือนกันวิจัยหนึ่งแบบว่าหาแบบ search แล้วมันก็เด้งป๊อปเข้ามาเป็นแบบผลกระทบของนวัตกรรมตลาดอิเล็กทรอนิกส์อะซึ่งจริงๆมันมะมันส่วนมากมันเป็นเชิงบวกทั้งหมดคือเรามองอะภาพภาษามันแบบอิเล็กทรอนิกส์มันอาจจะดูกับชุมชนมันควบคู่กันได้เหรอแต่เป้มองว่าแบบปลุงๆป้าๆสมัยเนี้ย
อืม
เขาเขา
แกใช้คนละครึ่งไม่ได้อะมันก็คือตามกัน
เขาเป็นไอ้นี่นะเขาเป็น creator มือใหม่นะหรือว่าเขาได้
เออรู้สึก แล้วมันเป็นนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มันรวมแพลตฟอร์มซึ่งเป้ว่าอะไรสิ่งเนี้ยมันจะทำให้มันมีผลต่อการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมอะในการใช้ คิว อาร์ เข้ามาช่วยด้วยแล้ว คิว อาร์ มันง่ายมากเลยอะมันแค่สแกนเท่านั้นน่ะแล้วถ้าเราทำหน้าเว็บที่มันไม่ได้ยุ่งยากมากเกินไปกดติ๊ดๆๆๆมัน
อืม
โอเค
อืม
แล้วก็ถ้ามอง
อืม
นี่ว่ามันอยู่กับ
ว่าอืมมันมันเดิมันดีแล้วถ้ามองในมุมของเด็กอะ เด็กอะเนาะเวลาถ้าถ้าอะเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาก็ได้นะถ้าเป็นเด็กอะพาพาเด็กไปดูงานใช่ปะเขามันก็เด็กก็จะดูแค่ว่ามีคาเฟ่มีรูปจระเข้มีรูปวาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเด็กก็จะไม่รู้เหมือนเดินผ่านๆอะแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
อืม
มีไอแพลตฟอร์มเนี้ยเขาก็จะเปิดดูได้ว่าเอ้ยตรงที่เขาอยู่มันมีประวัติความเป็นมายังไงก็คือรู้ลึกกว่าที่เดินเฉยๆอะมันก็จะได้แบบข้อมูล
อืม
แบบอย่างเช่นอะทำเวิร์กช็อปทำอาหารถิ่นใช่ไหมเราก็กดดูในแพลตฟอร์มได้ว่าแบบเอ้ยการทำอาหารถิ่นเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างมีขั้นตอนทำยังไงเราก็อาจจะใส่แบบขั้นตอนเล็กๆน้อยๆพอได้อ่านพอได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
อืม
ได้เลือกก่อนไปทำ
ซึ่ง สิ่งที่หนูพูดอยู่อะใช่มันลงเหมือนเป็นแบบระดับรูปแบบ pattern เนาะแบบแนวโน้มอะที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำๆคือเป้อะเป็นคนหนึ่งที่อะอย่างล่าสุดที่เป้ไปทำธุระที่อยุธยามาใช่เปล่าแล้วเป้อะไปเที่ยววัดซึ่งตอนเด็กๆอะพูดตรงๆว่าเวลาไปวัดเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอะแต่พอเราโตมาการมีแผ่นป้ายเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวให้เป็นแบบศูนย์การเรียนรู้อะเป้มองว่าแบบเฮ้ยบางคนอาจจะคิดว่าไปเที่ยวแล้วอะทำไมจะต้องไปนั่งเรียนรู้อะไรอีกแต่บางทีอะ
อืม
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะมันเป็นการแบบ มันสร้างความเข้าใจความอินซึ่งพูดตรงๆว่าต่อให้มนุษย์คนหนึ่งแม่งไม่อยากจะเรียนอะไรอีกแล้วอะแต่คนเรามันจะอยากรู้เว้ยอันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติของคนที่อยากจะอ่านอะซึ่งอะอย่างเช่นชุมชนหัวตะเข้ถ้าเรามองเป็นรายได้นะเด็กเข้าไปอ่านภูมิปัญญาหัวจะจระเข้อะไรเนี่ยพูดแบบไม่รู้เรื่องนะแต่ถ้าเกิดว่ามีลุงมีป้าที่เขาเอาอะไรมาพับสานเป็นจระเข้อะมันก็เป็นภูมิปัญญารายได้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเหมือนเป็นคอมมูเล็กๆให้แบบมาลองสานทำอะไรที่แบบ
อืม อืม
นึกออกเปล่าคนเฒ่าคนแก่ทำอะไรอย่างเงี้ยได้
ถูก
น่าสนใจนะ
โอเค
อืม
ก็นนว่าในระดับระดับขั้นแรกเนาะของไอซ์เบิร์กที่เราคุยกันก็คือระดับเหตุการณ์เนี่ยที่อาจารย์สอนเราวันเนี้ยก็คือเห็นชัดว่าเราจะมองในที่ทางที่ทางเดียวกันคือเรื่องของ คิว อาร์ Code ใช่ไหมที่จะตอบโจทย์
อืม
ในเรื่องเบื้องต้นเลยที่ง่ายสุดเลยที่ทำให้คนเนี่ยเห็นทั่วไปแล้วก็ใช้งานได้จริงเนาะ
อืม
โอเค โอเคหัวข้อแรกน่าจะเคลียร์พอหัวข้อที่สองล่ะเราไปคุยเรื่องระดับรูปแบบล่ะ pattern หรือเทรนแนวโน้มของมันล่ะ
อืมก็คน
ที่อาจารย์อธิบายคือยังไงนะที่อาจารย์อธิบายกัน
มันก็จะเป็นแบบที่เกิดซ้ำๆอ่ะ
อืม
ก็จะมี
อย่างเช่นที่อาจารย์ยกตัวอย่างคือว่าสมมติถ้ามีรถชนใช่ป่ะครั้งแรกไม่เป็นไรแต่ถ้ามีการชนซ้ำ
ใช่
บ่อยๆมันเกิดจาก
บ่อยๆใช่ไหม
อ่า
อะไร
เออเกิดจากอะไรเนาะอะเราไปพิของเราว่าถ้าสมมติว่าเราทำไอ คิว อาร์ code ลงไปปุ๊บสิ่งเกิดขึ้นบ่อยๆมีอะไรเกิดขึ้นบ่อยๆบ้าง
อืมก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยว ที่ซ้ำๆอะเนาะเขาก็จะไม่ได้ดูแค่ในคาเฟ่เขาจะไม่ได้ดูตามแค่คาเฟ่เขาจะมองว่าเฮ้ยมัน
รู้จัก
อืม
คือ คิว อาร์ code อะมันแค่สแกนมันก็ได้เลยเขาก็จะมองว่ามันเป็นการวางแผนล่วงหน้าก่อนที่จะไปเที่ยวได้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยฉันจะไปจุดนี้จุดนี้จุดนี้ตลาดหัวตะเข้มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอยากไปทำอะไร
อืม
อืมแล้วก็มีเรื่อง
เพราะว่ามัน กว้างขึ้น คิว อาร์ จะแบบเป็นจุดกว้างที่ทำให้คนในชุมชนอะรู้จัก ตลาดมากขึ้นผ่าน ส
อืม
ก็ถ้าสมมติถ้าเราถ้ามันดีก็ ถ้ามัน feedback ดีเนาะในเชิงบวกก็มีการรีวิวถูกไหมผ่านแอปผ่านอะไรครับไม่มี feedback แล้วก็อาจเป็นโซเชียลใน TikTok YouTube อะไรก็ว่าไปที่มีการแชร์ต่อๆกันเนาะคนก็จะมาเที่ยวมากขึ้น
อือคนก็จะแบบเห็นเยอะขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว
ได้แบบ
รู้จักมากขึ้น
ใช่
Storytelling มันจะเข้าใจมากขึ้นน่ะ คนจะอยาก
โน้ตระบบที่ที่ดีที่สุดเนาะคือโซเชียลก็ปากต่อปาก
อืม
เออใช่
มันเป็นระบบที่ไวที่สุดแล้วในมุมนนท์ไวมากถ้ามันดีจริงนะ
แล้วก็ อ่ะถ้า
ก็ อืม
ซ้ำอีกก็น่าจะเป็นข้อมูลไหม
ก็เหมือนแบบ เหมือนเราจะไปเที่ยวอะ เราก็ต้องดูอยู่ดีว่า เฮ้ย เราตามมาจาก TikTok คนนี้นะ พอเราดูปุ๊บ เฮ้ย มันน่าไป เรา เราก็จะอยากไป
อืม
เออ บ บางที่เราก็ไม่รู้จัก แต่เราเห็นว่า เออ เราเห็นจากใน Social ของคนอื่นที่เราผ่าน ล ที่เรา ค ที่เขาเคยไปมา แล้วถ้าเกิดว่ามันดีอะ
อืม
มันน่าไป เราก็จะ
อืม
เราก็จะอยากตามไปอะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นเราก็อาจจะยังไม่รู้เลยว่ามันคือที่ไหน
อืม
อืม
เออ ถูกเปล่า
อือ ๆ
อีกอันหนึ่งที่แน่ๆซ้ำแน่ๆก็คือสแกน คิว อาร์ code เราเก็บ Data เป็นข้อมูลได้อยู่แล้วด้วยชาวบ้านเขาก็จะได้ดูเป็นแบบถ้าเราได้ข้อมูลอะเนาะเขาก็จะเป็นการเก็บไปในตัวว่าเอ้ยจันทร์ถึงศุกร์มีคนมาประมาณเท่า
อืมอันนี้สำคัญนะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์
เท่านี้เออเสาร์อาทิตย์ประมาณเท่านี้เขาคนที่เขาเตรียมของขายอะเขาก็จะอ่ะกะระยะการจัดของอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์เหมือนตลาดนัดแหละ
ได้แล้ว
ปริมาณ
ที่ว่าตลาดนัดเปิด
ใช่
ปริมาณ
ทุกวันพุธวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
ใช่
เออ
ก็ต้องเตรียมการดีว่าคนจะมาเยอะมาน้อยในแต่ละวัน
อือ ๆ ๆ
โอเคอันนี้ก็อันนี้เราว่าหัวข้อนี้คือชัดเจนว่าก็คือการที่
คิดได้
คนมาใช้งานซ้ำ
ใช่
สแกนซ้ำรีวิวซ้ำแชร์ต่อกันเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆเพราะว่ามันดีถูกไหม
อืม
ซึ่งถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีหลังบ้าน feedback ว่าดีไม่ดีไงเนาะแล้วก็ปรับปรุงในส่วนนั้นได้
ใช่ก็มีคอมเมนต์ได้
เป็น dash เป็น database เป็น dashboard ด้านหลังหลังบ้านได้โอเค
เคคลิก
อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไร
อืม
คราวนี้ลึกไปก็คือต้องมาเจาะลึกว่าทำไมถึงเกิดซ้ำล่ะถูกไหมคือในโครงสร้างทำไมทำไมถึงเกิดขึ้นรูปแบบนั้นเกิดขึ้นได้มีอะไรบ้างเอ่ย
Structure อืม
ตะกี้ก็เหมือนพูดไปนิดหนึ่งป่ะว่าว่าถ้ามันดีจริงมันก็กลายเป็นแหล่งข้อมูลที่คนจะมาเที่ยวเพราะว่ามันดี
อืม
อืม
ก็อาจจะเหมือนเหมือนเราตอนนี้หรือเปล่า
ถูกใจในพวก วิถีชีวิต
อาจจะว่ามันก็ต้องไปพูดเหมือน พี แอล ซี เหมือนที่เราคุยกันอยู่ตอนเนี้ยเขาก็ต้องไปพูดต่อรีวิวว่าแบบ
ใช่ใช่
ก็มันมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เออถ้ามันดีเขาก็จะแบบเฮ้ยมันดีนะแกมันดีกว่าตลาดอื่นมันดูมีจุดน่า
อืม
อืม
สนใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นโครงสร้างนี้หรือเปล่า
ใช่หนูว่าไอ้ระบบ
มันก็เป็นระบบ
อืม
โครงสร้างมันเกิดจากมันจะ
ต่อไปเรื่อย
มันจะจากจุดเล็กๆของแต่ละจุดอะใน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 ระบบเราอะคือไม่ได้แบบว่าเป็นภาพใหญ่นะแต่สมมติว่าทุกคนร่วมมืออย่างเช่นคาเฟ่นี้ดี ศิลปะดี ห้องน้ำดีระบบดีทุกอย่างมันดีหมดอะ
อืม
มันกลายเป็นระบบที่
อืม
อืม
แข็งแรงขึ้นมาเนาะ ทำให้เป็นจุดเด่นของศูนย์รวมแบบศูนย์รวมการท่องเที่ยวได้เลยเพราะว่าคนก็อยากมาซ้ำอยากมาเที่ยวซ้ำ
อืม
ๆแล้วก็
อืม
ที่มีแน่ๆอยู่แล้วจุดเด่นก็คือพวกวิถีชีวิตชาวบ้าน
อืม
ใช่ไหมภูมิปัญญาของเขาอยู่แล้วอ่ะการเป็นเขาอ่ะมันมันเลยเป็นจุด
ใช่
จุดแข็งเป็นโครงสร้าง
เขาเรียกว่าเป็นจุด
จุดแข็งจุดเด่น
เป็นจุดเด่นที่เราต้องดึงมาเป็นพยายามเขาเรียกที่ชอบรัฐบาลชอบโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์เนาะ
เออ
อยากผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อให้มันเป็นเขาเรียกเศรษฐกิจแบบสร้างสรรค์คือเพื่อให้มันดูมีจุดเด่นแล้วก็ผลักดันภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม
โดยเราพยายามใช้ คิว อาร์ code เนี่ยจากหนึ่งกับสองอ่ะ ที่มันเกิดจาก อีเวนต์แล้วก็เกิดจากไอตัว pattern เนี่ยให้เกิดการใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีของเรา คิว อาร์ code อ่ะผลักดันมันเนาะ
อืม
อืม
ไม่ว่าตอนแรกที่เราเข้าไป ใช่เปล่า ถ้าสมมุติเราจะเอาตัว คิว อาร์ เข้าไปอะ คือใช่เว้ยว่ามันจะเป็นตัวของทีมงานที่เขา ที่จัดการอีกกระบวนการนั้น
ใช่ใช่
ถ้าเราอะฝังรากความเข้าใจเนี้ยให้เขาได้มีบทบาทด้วย หมายถึงคนในชุมชนอะ มันก็จะเป็นเหมือนที่พี่นนท์บอก คือมัน มันก็จะสร้าง
มันขับเคลื่อนด้วยตัวเขาเอง
ใช่ มันจะเป็นด้วยตัวเขาเองที่เขาสามารถนำไปปรับใช้ได้ มันจะลด
มัน take time แหละแต่มันจะเป็นมันจะเป็น long term มันไม่ใช่ short term แล้วที่แบบไม่ใช่แบบดังแบบ หนึ่งเดือนสัปดาห์เดียวแบบคนไปเที่ยวแบบบูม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 แล้วก็
แล้วก็หาย
เออ
ไปแล้วก็จบ
ก็ที่เราพูดก่อนหน้าเนี้ยว่ากระแส Social สำคัญ แต่โซกระแส
ใช่
Social ก็น่ากลัวนะ ถ้ามันไม่ได้มั่นคง อันเนี้ยพูดตรง ๆ
ใช่
มัน
ทำไมมันไม่ได้แข็งแรงพอหลังบ้านอ่ะ
เทียวไปเทียวกลับอะ แต่เราไม่ได้
ใช่ทีเดียวจบไปทีเดียวเออไปทีเดียวให้ให้รู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็ไม่ไปอีกแล้ว
อืม
อันนี้ก็โครงสร้างระบบนึกว่าก็อย่างที่คุยกันมันเป็นเกิดจากการที่ว่า จุดเล็กๆหลายจุดมารวมกันแล้วก็ร่วมมือกันเนาะเกิดเกิดจากการกระบวนการร่วมมือกันของทั้ง ฝั่งใครบ้างอะชุมชน
ชุมชน
ฝั่งเราที่ลงไปดูแล หลายภาคส่วนที่ต้องช่วยกันเนาะ
ใช
อืม
เพื่อให้โค่รงสร้างระบบแข็งแรงขึ้น
อืม
อ่าแล้วมาสู่สุดท้ายคือ ในระดับโมเดลแล้ว
อืม
ยังไงดี
โมเดล มันก็ต้องอย่างที่พี่ว่าพอมันคือทุกอย่างมันต่อกันหมดอ่ะมันก็ต้องอาศัย
อืม
ความร่วมมือจากชุมชนด้วยถ้าแบบสมมุติว่าวันหนึ่งดังแล้ว อันนี้เราไม่รู้อนาคตเนาะเราแค่คิดเฉยๆอย่างตลาดอัมพวาใน รีวิวอ่ะก็คืออืมมีแต่แล้วต่างชาติก็คือมองว่าแบบมันแย่มากมันแบบเหมือน
โอ้ดีนี้อืม เรายังว่าแย่เลย
เออ ใช่อันนั้นมันคือ มันก็ขึ้นอยู่กับชุมชนแล้วอะว่าเขาจะทำยังไงให้มันยังคงอยู่ต่อไปอย่างเงี้ย
อืม
ให้มันได้ผลแบบระยะยาวอย่างเงี้ย อาจจะแบบ
ก็อิงจากข้อสามเนาะว่าข้อสามมันก็เกิดจากการที่ว่าแข็งแรงก่อนพอแข็งแรงปุ๊บมันจะเกิดมีความเชื่อแล้วว่าแบบเฮ้ยชุมชนเนี้ยมันโอเคโอเคไงบ้างในด้านเศรษฐกิจอาหารการกินหรือว่าคุณค่าของชีวิตเขาเป็นไงบ้าง
อืม
กับอีกอันหนึ่งที่
มันนี่จ้ะ
หลิวคิดนะแค่คิดเฉยๆว่าถ้าเกิดว่าเรามีแบบถ้าเราจะทำสมมุติถ้าสมมุติว่าเราทำทำได้ทำโปรเจกต์เนี้ยอาจจะต้องมีส่งเสริมแบบวิชาวิชาหนึ่งแทรกเข้ามาเรื่อง
อืม
เขาเรียกอะไรถ้าเป็นทางวิชาชีพหลิวก็จะเป็นจรรยาบรรณวิชาชีพอะไรทำให้เขามองเห็นผลว่าจะไม่จะไม่ถ้าแบบมันดังจะไม่ไป
ให้มันเชื่อมโยงใช่ไหม
อัพราคาหรือนั่นนู่นนี่เพราะว่ามองผลระยะยาวของชุมชนของตัวเองอย่างเงี้ยให้เขาได้เห็นว่าอ๋อถ้าเราทำแบบจรรยาบรรณมีจรรยาบรรณกับทุกอาชีพอะเนาะมันก็จะไปได้เรื่อยๆแล้วก็จะแบบยั่งยืนแต่ถ้าเราอยากรวยเร็วอะไรเงี้ยเห็นมันบูมรีบกอบโกยอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนตัดทางทำมาหากินตัวเองนั่นแหละแบบไปสะท้อนให้เขาเห็นว่าเอ้ยมันมี
อ๋ออืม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  อืมอืมอืม
เออ
แบบนี้นะ
กินเขาเรียกอะไรนะกินได้เยอะแต่กินได้สั้นใช่ไหม
อืม
ก็เหมือนมาครั้งเดียว มาครั้งเดียว
ก็ถูก
ใช่เขาก็ไม่มาอีก
แล้วมันไม่โอเคก็คือ ไม่มาอีกแล้ว
อืมก็ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นหนูก็เป็นนะถ้าสมมติว่าเอออยากให้รู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็จบ
คือเป้รู้สึกว่าเราต้องสร้างสิ่งเนี้ยให้ยึดอยู่กับชุมชนบวกการเรียนรู้ไม่ใช่ชุมชนเพื่อเศรษฐกิจเข้าใจเปล่า
อืม
ถ้ามันมองเป็นเศรษฐกิจมันจะมองเป็นการเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอะแต่ถ้าเรายังยึดเกาะอยู่กับคำว่าเชื่อมเราจะเชื่อมโยงมิติทั้งหมดคือสังคมวัฒนธรรมโรงเรียนชุมชนแล้วถ้าเราเกาะกับคำว่าการเรียนรู้อะมันจะทำให้แบบมันจะไม่เป็นตลาดอัมพวา
อันนี้มันเหมือนเรามองทิศทางระยะยาวนะว่าโครงสร้างถ้าเมื่อเราโครงสร้างเราแข็งแรงเราเริ่มเราต้องต้องมองว่าเราจะเดินในทิศทางไหนซึ่งอย่างที่เป้บอกคือเป้พยายามบอกว่าโรงเรียนไม่ได้โรงเรียนหรอกนนว่าชุมชนเนาะแล้วก็โรงเรียนหรือใครก็ตามที่ลงไปดูแล
อืม
มันต้องพยายามมองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนไปแล้ว
ใช่
เป็นส่วนหนึ่งเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันพยายามผลักดันด้วยกันเพราะว่าถ้าคุณดีทุกอย่างก็จะดีหมด
อืม
อืม
เป็นภาพรวมอย่างนั้นแทนแล้วก็อย่างที่บอกกันว่าเราเรียนวิชาเทคโนโลยีเนาะ
อืม
สิ่งที่เราพยายามอันนี้เหมือนอยู่อยู่พิมพ์มาเลยสักอย่างตอนนั้นหรือบอกว่าเทคโนโลยีมันไม่ใช่ทดแทนชุมชนเนาะแต่เทคโนโลยีมันตัวแบบเครื่องมือเนาะที่สำคัญที่ช่วยในการถ่ายถ่ายทอดเนาะเพราะอย่างเช่นนนอยู่บ้านเนี่ยนนไม่รู้จักใครเลยถูกไหมไม่รู้จักหัวตะเข้ถูกปะแต่นนมีอินเทอร์เน็ตมีสื่อออนไลน์มี TikTok ทำไมเป้งไปหัวหัวตะเข้ล่ะเพราะไปดู TikTok ถูกไหม
ใช่
ไอ้เทคโนโลยีมันเป็นตัวสื่อการที่ช่วยเราอยากไปที่ที่หนึ่ง
อืม
ซึ่งความสำคัญคือเราใช้เทคโนโลยีไงให้คนอยากมาตลาดหัวตะเข้ถูกไหม
อืม
เราจะถ่ายทอดอะไรอะไรได้บ้างจะโชว์อะไรให้เขาเห็นบ้างจะโชว์ความอัตลักษณ์จะโชว์ศิลปะจะโชว์เวิร์กช็อปจะโชว์อะไรตามต้อง
ใช่
อืม
ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราน่าสนใจดึงดูดความสนใจเขามาเที่ยวหัวตะเข้ให้ได้
ใช่
อืม
โอเคก็อันนี้เสียเนาะอีเวนต์แล้วก็ pattern นิยมก็โอเค
ขอ
คราวนี้มาดูเรื่องเอฟเฟกต์เนาะเขาเรียกนะผลกระทบ Impact เนาะที่เรามองกันซึ่งเรามันรู้ว่างานวิจัยที่คุยกันอ่ะก็มีของใครบ้างนะที่ขวัญหามามีของคุณณัฐนาคสวัสดิ์ใช่ไหม
ใช่ๆปรสิต
จากม.รังสิตเนาะคนนี้เขาพูด ก็มีของเป้ที่หาเกี่ยวกับเรื่อง คิว อาร์ code มาใช่ไหม เอฟเฟกต์ของ
อืม
คิว อาร์ code แล้วก็มีหลิวหาเรื่องของตลาดหัวตะเข้โอเค เรามาคุยเรื่องผลกระทบดีกว่า เขาเรียกว่าผลกระทบเขาเรียกว่า outcome ของมันอะสิ่งที่ได้จากมันคืออะไร มีอะไรบ้าง ที่เราบอกว่าเราทำไป เราต้องการ impact ที่ชัดเจนถูกไหมกับนวัตกรรมที่ชัดเจนดังนั้นต้องมีแน่ๆคือคนที่ได้อันดับแรกคือชุมชนเนาะ
อืม
ชุมชนได้อะไรบ้าง ได้แน่ๆ
ก็ถ้าเกิดมันโอเค คนก็จะไปเที่ยวเยอะ พอคนไปเที่ยวเยอะ
อืม
คนในชุมชนที่แบบเขาขายของ เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีรายได้เพิ่มแน่ ๆ อยู่แล้ว ถูกเปล่า
อืมรายได้แน่ๆ
เออ รายได้แน่ ๆ
มันดึงนักท่องเที่ยวได้ตรงจุดไปว่า แบบว่าดึงเข้ามาผ่านไอ้เทคโนโลยีที่เรา
พอสร้างรายได้คนก็มีอาชีพมากขึ้นด้วยเพราะคนจะเริ่มมีการทำอาชีพตรงนั้นมากขึ้น
อืม
ค้าขายกันมากขึ้น
อืม
อืม
โอเค
คนอาจจะ ค พอ พอมีคน พอมีคนเที่ยวมากขึ้นอะ แล้วคนในท้องถิ่นน่ะ เขาก็อาจจะแบบสร้างรายได้ใหม่เลยก็ได้นะ
ช่วย
แบบอะไรที่มันเป็นแบบ
อืมเรามีอาชีพใหม่มาอืม
ใช่ แบบอะไรที่แบบเป็นในท้องถิ่นเขา อะไรแบบเขา ท ในเมื่อเขารู้จักชุมชนเขาดีอะ พอมีคน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะ เฮ้ย
มีอะไรอาชีพใหม่เพิ่มขึ้นมา
อาจจะแบบเป็นเอออะไรใหม่ ๆ เพิ่มขึ้นเลยก็ได้นะ
ใช่
นนนนชอบตรงนี้นะเพราะว่าบางทีอ่ะมันมีบางสมมตินะมีศิลปะหรือบางอย่างที่เขาอาจจะแบบเป็นแบบของเขาอ่ะที่เขาแบบเลิกทำไปแล้วเพราะเขาคิดว่าทำไปก็ไม่มีใครสนใจหรือว่าไม่
เออ
work เนาะเขาจะคิดเนี่ยเฮ้ยเอามาทำใหม่ดีไหมวะเพราะว่าเป็นจังหวะสำคัญเนาะ
อืม
ใช่จังหวะ
ที่ว่าจะสามารถเอามาถ่ายทอดแล้วก็สร้างอาชีพให้เขาได้อีกรอบหนึ่ง
ใช่
อืม
เพราะนนท์เชื่อว่าก็มีมีหลายอย่างที่มันหายไปเนาะเพราะว่าไม่มีใครตอบโจทย์ไม่มีใครมาถ่ายทอดให้เขาไม่มีใครสืบต่อเขาเขาก็เลิกทำอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่มันเป็นจุดประกายความหวังให้เขาออกกลับมาทำใหม่ก็ได้ไอ้น่าสนใจ
แล้วด้วยความทำ
แน่ๆคือรายได้เนาะ
ใช
จุดเล็ก ๆของพี่นนท์อะ
่
มันจะเป็นจุดเล็ก ๆ ที่ถ้ามันบานอะ มันจะเป็นทิศทางที่มันเป็นแบบ มันไม่สะเปะสะปะอะ ในมุมของเป้นะ
อืม
มันจะกระจายเป็นวงกว้าง แล้วก็สุดท้ายอะ พูดมันดูสวยหรู แต่ว่ามันก็จะกลับมาสร้างความภูมิใจให้กับคนในพื้นที่ ที่ไม่ใช่แค่ตลาดหัวตะเข้ที่รอวันให้มันแบบหายไป
ใช่ บางตลาดถ้าคือบางตลาดการประชาสัมพันธ์ไม่ดีอ่ะคนไม่รู้จักมันก็หายไปเรื่อยๆพอไม่มีคนอาชีพบางอาชีพมันก็ต้องหายไปพอบางอาชีพหายไปปุ๊บไอ้แม่ค้าที่ยังอยู่อ่ะมันไม่มีคนเดินอ่ะมันก็ต้องไปทำอย่างอื่น
จริง ต้องไปย้ายที่ย้ายขายที่อื่น
ก็ต้องไปย้ายไปที่อื่น
ใช่
อืม
โอเคระดับชุมชนนนว่าเคลียร์ระดับต่อไประดับที่นนมองว่าที่เราตอนแรกเราก็มองกันคือระดับโรงเรียนเนาะที่อย่างที่โรงเรียนนนใกล้
อืม
นนยังบอกว่าจริงๆอะระดับโรงเรียนง่ายมากคือถ้าสมมติว่าเขามีความแข็งแรงในเรื่องวัฒนธรรมหรือศิลปะหรือบางอย่างเนาะมีเวิร์กช็อปที่แข็งแรงซึ่งนนว่าเขามีนะเพราะนนมีการโทรคุยแล้วก็คือเราสามารถเอานักเรียนเราไปลงพื้นที่จริงได้เนาะ
ใช่
มันดีมากๆมันดีมากแล้วก็ไอ้นักเรียนอ่ะจะสามารถค้นพบ สิ่งเขาอาจไม่เคยเรียนมาก่อนเขาอาจจะชอบก็ได้อาจจะเจอสิ่งเขาชอบสิ่งเขาอยากทำแล้วก็อาจจะต่อยอดในอนาคตว่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วย
อืม
ซึ่งอย่างบอกว่าไม่ใช่แค่นักเรียนมันส่งผลต่อประชาชนเนาะ
ใช
ที่เป็น่ เวิร์กช็อปสร้างอาชีพได้ด้วยเหมือนกัน
นักเรียนหลิวเป็นนะคือแบบคือเขาอะชอบคุยกับเพื่อนเพื่อนต่างชาติแต่ว่าคุยในแอปแล้วทีเนี้ยวันนั้น
อืม
อืม
ไปไปทัศนศึกษานี่แหละฝรั่งเดินมาถามทางเขาตอบได้แล้วเขาแบบเหมือนมีแรงฮึดสู้อะว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องไปเรียนต่อนะเพราะรู้สึกว่าฉันทำได้ฉันชอบอันนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดให้ฟังแบบภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้เห็นว่าอ๋อไอ้ที่เราเรียนไปเนี่ยมันใช้ยังไง
อืมอืม พอมันได้ใช้จริงถูกปะ มันได้ใช้จริง สำคัญนะนว่ามันมัน
อืม ๆดี
นว่าสำคัญมากมันเป็นแรงผลักดันแบบ
ใช่
ที่มันหาหาไม่ได้จากในห้องอ่ะมันต้องเจอสถานสถานการณ์จริงเท่านั้นที่แบบเจอแล้วมันจะว้าวเฮ้ยเรามีทำทำทำอันนี้ได้ด้วยว่ะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่
อืม
โอเคชุมชนนักเรียน
อืม
โรงเรียนอ่ะสุดท้ายกับภาพรวมทั้งหมดล่ะกับพื้นที่ของตลาดที่รอบบริเวณชุมชนทั้งหมด
เป้ว่า หนึ่ง เลย ตลาดทันสมัยขึ้น แบบ มัน
มองว่ามันได้ผลประโยชน์เต็มๆแหละเพราะว่ามันตลาดดังใช่ปะรอบข้างก็จะมีความเจริญเข้ามาแน่นอน
เออ อืม
ใช่ก็จะมีโครง
คือถ้า
เผลอๆมีภาครัฐภาคเอกชนเข้าไปช่วยด้วย
ใช่เข้ามาช่วยเพราะ
อืม
เออใช่ใช่
ว่าอยากจะผลักดันเพราะว่าถ้าถ้าตลาดตรงนั้นดังอะแน่นอนแหละเทศบาลอบจอะไรที่เขาดูแลอยู่ตรงนั้นอะเขาต้องเขตสำนักงานเขตอะไรเงี้ยเขาต้องชูขึ้นมาอยู่แล้ว
โปรโมทอืม เพราะนนจำตอนลิซ่าได้จริงนะไม่มีเลยปุ๊บถ่ายรูปโอ้โหดังเลยครับโปสเตอร์ทำไปเต็มเลย
ใช่แล้วก็ เขาจะสนับสนุน
ไม่เคยมาไม่เคยป้ายที่คุณบอกเลย ป้ายแบบลิซ่าที่วัดที่อยุธ
ใช่
แต่ว่ามันตั้งอยู่จริง
แล้ว
ๆ อืม
อย่างบางที่อย่างแถวที่โรงเรียนหลิวอะอันไหนดังเงี้ยบริษัทเขาจะเข้ามาสนับสนุนคนในชุมชนด้วยนะอาจจะให้ทุนลูก
อืมเห็นปะเขาเรียกสปอนเซอร์
เออ
คนในชุมชนอะไรเงี้ยให้งานอะไรเงี้ย
เพราะมันมีเรื่อง ซี เอส อาร์ เนาะบริษัทอ่ะ
ใช่
อืม ทุกคนรู้จักคลองบางหลวงเปล่า ที่เขาดัง ล รอยลูกปัดอะ
เคยไปเคยไป
เชื่อไหมว่าเป้อะ ไม่ได้ ค ไม่ได้ไปตั้งแต่แรกที่มัน mass แต่ว่าเคยมีพี่ที่โรงเรียนอะ เขาอะลาออกจากงาน แล้วเขาก็ไปขายดอกไม้ที่นี่ เพราะว่าบ้านเขาอะอยู่ตรงนั้น เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีแบบว่า มันเป็นแค่เหมือนเป็นตลาดริมน้ำที่คนน่ะยังไม่ได้มองเห็นคุณค่า จนกระทั่ง
อืม
การแบบสร้างเวิร์กช็อปลูกปัดอะ เล็ก ๆ แค่จุดเล็ก ๆ เลยนะ แล้วก็ paint แล้วก็นั่งวาดรูปริมน้ำอะ จุดขายแค่นั้นน่ะ โอ้โฮ
คนก็แชร์แชร์ต่อไปเพราะว่าเกิดจากการประชาสัมพันธ์ที่ดี
ดูตอนนี้ แล้วตอนแรกอะ
เออ
มันบูมแค่ไอ้ตรงริมน้ำ เพราะคนอยากจะได้แค่บรรยากาศ แต่ตอนเนี้ยไอ้ซอยข้างหลังที่ไม่ได้ริมน้ำอะ คนเต็มซอยเลยอะ แล้วแบบ เออ มันก็กลายเป็นแบบคอมมูเล็ก
อ่า
ๆ ที่
เออ
มาร่วมกันแล้วก็มาที่นี่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าระบบอืม
ใช่คนตอนตอนนั้นไปคนเยอะมาก
ใช่
อ่าถ้าไอตลาดหัวตะเข้เนี่ยถ้าทำเราทำระบบดีจริงๆอ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละพอบูมเสร็จแล้วก็มีหน้าที่คิดต่อแล้วว่าเราจะทำยังไงให้มันอยู่ต่อไปเรื่อย
อืม อันนี้สำคัญนะนนนนว่าไอ้บูมอ่ะมันมีโอกาสง่ายไว้ในสมัยนี้เพราะว่าเรามีโซเชียลในการ
อืม กระจาย
ทำ TikTok เนาะไอ้ข้อที่สี่อ่ะที่อาจารย์บอกแบบไอ้แบบแผนโมเดลอ่ะนนว่ายากสุดนะที่จะทำให้ตลาดมันมีความยั่งยืนแล้วแบบ
อืม
ขับเคลื่อนด้วยตัวมันเองได้อะ
ใช่
อืม
จัดการยังไง อย่างเงี้ย
เออใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องหัวข้อที่น่ากลัวอยู่แต่ในเบื้องต้นนะถ้าเราให้มันตลาดบูมได้ก่อนอันก็คือ
ใช่
success ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวหลิวคิดว่าไปลงพื้นที่เดี๋ยวก็จะชัดขึ้นว่า
หัวข้อครบ เออ
อะไรยังไงตรงไหน
เรื่องลงพื้นที่นนติดต่อแล้ว ก็เราจะนัดกันวันเสาร์ถูกไหม
อืม
ก็ไปลงพื้นที่นนคุยกับเขาเขาบอกว่าอยากให้อยากให้มาตอนเช้าสัก
ใช่
อืม
เก้าครึ่งหนึ่งไม่เกินไม่เกินเที่ยงเพราะว่าถ้าเที่ยงแล้วมันจะคนเยอะเกินแล้วเขาเราจะไม่มีโอกาสได้
คนเยอะเขาอาจจะไม่สะดวก
ใช่เราเขาเขากลัวว่าเราจะไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์ชาวบ้านหรือสัมภาษณ์คนค้าค้าขายเพราะเขายุ่งกับการขายของแล้วเขาบอกว่าให้แนะนำตัวไปเลยว่ามาจากไหนเพราะนนท์ก็แนะนำตัวว่าเรามาจากที่ไหนแล้วก็มาจากวิชาอะไรหมดบอกหมดแล้ว
อืม
โอเค
โอเค
ก็ก็เตะคำถามกันไปแล้วก็
ได้ พรุ่งนี้เราค่อยมา list list ก็ได้ว่าเราจะไปทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ถ้าเราจะถามเราจะถามอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่
แล้วก็อะไรนะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกับอาจารย์อีกด้วยว่าเรากันโดนติดต่อแล้วเพราะก็แรกกลัวเรื่องเอกสาร ราชการไง ว่าบางทีภาษาที่มันต้องขอราชการเขาบอกไม่ต้องใช้เข้ามาได้เลยแต่แค่ว่าแนะนำตัวก่อนว่าเราเป็นใคร
อา
โอเค
เขาจะได้รู้ว่าเออเราติดต่อไปแล้ว
แล้วก็เขาบอกว่าเขาบอกว่านิดนึงเสาร์อาทิตย์อะ เราโชคดีมากเพราะเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่เป็นเวิร์กช็อป
อ่า
อืมคือจันทร์ศุกร์ผมไม่ค่อยมีเวิร์กช็อปนนเข้าใจนะเพราะว่าคนน่าจะว่างเสาร์อาทิตย์เนาะ
อืมอืมอืม
ก็เลยมาเวิร์กช็อปเสาร์อาทิตย์กันเอ้ยคนอืมเยอะกว่าเขาบอกมีเวิร์กช็อปกันนี้นนก็แอบกลัวว่า
อืม คนเยอะกว่า
เขาบอกเปิดตั้งแต่แปดโมงเนาะนนกลัวว่าไปสิบโมงยังไม่เจอเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันว่าจะเจออะไรบ้างตอนสิบโมงถึงเที่ยง
โอเค
โอเค
แต่นนบอกเขาแล้วเรียบร้อยประสานเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเร็ว
ได้ครับ
หยุดหน้าจอก่อนอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวหายอีก
โอเค <chuckles>